ฝากกดติดตาม กดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ให้ลุงตั่นด้วยนะครับ
สวัสดีครับพี่น้อง FC ที่น่ารักทุกท่านนะครับ วันนี้ก็พบกับลุงตั่นคนบ้านนา ชาแนล อีกเช่นเคยนะครับ หลังจากที่หวยออกไปแล้วเนาะ ลุงตั่นก็จะมาวิเคราะห์งวดถัดไปให้กับพี่น้องได้รับชมกันเนาะ ซึ่งในวันนี้นะครับ ลุงตั่นก็จะมาวิเคราะห์แนวทางหวยฮานอยนะครับ งวดประจำวันเสาร์ที่ 9 พฤศจิกายน 67 นะครับ งวดวันศุกร์ที่ผ่านมาเนาะ ศุกร์ที่ 8 พฤศจิกายนนะครับ สูตรที่ลุงตั่นให้ไปก็มาอยู่สามคู่เนาะ มาสามคู่ เข้าสี่นอยนะครับ เข้างวดที่ผ่านมาก็ถือว่าเข้าทุกนอยนะครับ ก็จะมีนอยเฉพาะกิจเนี่ยไปเข้าบน 56 นะครับ นอยพิเศษเนี่ยเข้าบน 75 นะครับ แล้วก็นอยปกติเนี่ยเข้าล่าง 16 แล้วก็ VIP ก็ไปเข้าบน 65 นะครับ ส่วนตัวเลขที่มีในตารางนะครับ ที่ลุงไม่ดึงมาวางนี่ก็มาอยู่หนึ่งคู่เนาะ หนึ่งคู่แล้วก็ไปเข้าสองนอยนะครับ ก็คือเข้าล่างพิเศษ 40 แล้วก็มาเข้าล่าง VIP 04 นะครับ ท่านที่จับชุดเพิ่มเติมเนาะ ก็อาจจะได้สองนอยนี้ไปเพิ่มอีกเนาะ ก็ขอแสดงความยินดีนะครับ กับท่านที่โชคดีด้วยก็แล้วกันนะครับ ส่วนงวดประจำวันที่ 9 พฤศจิกายน 67 นะครับ ลักษณะของสูตรจะเป็นยังไงก็ไปติดตามรับชมกันครับ มาดูตัวเลขในตารางกันนะครับ หลังจากที่ลุงตั่นได้ทำการวิเคราะห์หาผลลัพธ์เรียบร้อยแล้วเนาะ ก็จะนำผลลัพธ์มาลงในตารางตรงกลางนี้นะครับ งวดประจำวันที่ 9 พฤศจิกายน 67 นะครับ ผลลัพธ์ที่ได้เนาะ แถวที่ 1 ก็คือได้ 2 นะครับ แถวที่ 2 ได้ 6 เนาะ แถวที่ 3 นะ ได้ 9 แล้วก็แถวที่ 4 ได้ 4 นะครับ จากนั้นเนาะ ก็จะเอาผลลัพธ์ไปบวกลบ 1 นะครับ เพื่อที่จะลงในตารางซ้ายขวานะครับ แถวที่ 1 เนาะ 2 ฝั่งนี้เป็น 3 นะครับ ฝั่งนี้เป็น 1 นะ 6 6 แล้วก็ 7 นะครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็น 5 แถวที่3 9 9แล้วก็0นะครับฝั่งนี้ก็จะเป็น8นะครับแล้วแถวที่4 4 5เนาะ ฝั่งนี้ก็เป็น3เนาะ ก็ได้มาครบทั้ง12ช่องนะครับ ต่อไปก็จะมาหาเลขเด่นเลขรองนะครับซึ่ง เลขเด่นเลขรองนะครับลุงตั่นก็จะพิจารณาตัวเลขในตารางที่อยู่ในตำแหน่งที่มาบ่อยที่สุดเนาะ งวดประจำวันที่9พฤศจิกายน67นะครับลุงตั่นให้เด่น 7นะครับรอง5นะครับ พี่น้อง FC ชอบ7รูด7ชอบ5รูด5นะครับ ทีนี้มาดูชุด2ตัวนะครับ ชุด2ตัวลุงตั่นก็จะเอาผลลัพธ์นะครับจับคู่วางเป็นชุด2ตัวให้กับ พี่น้องได้รับชมกันนะครับโดยจะเริ่มจากตัวเลขที่ มีลำดับที่น้อยขึ้นไปเนาะก็จะเริ่มต้นที่คู่นี้เลยนะครับก็คือ05 07นะครับ17เนาะ52แล้วก็58นะครับ แถวต่อมาก็คือ59 62 72 79แล้วก็87เนาะ ก็ได้มาครบทั้ง10ชุด10คู่นะครับต่อไปก็จะมาพิจารณานะครับกลุ่มตัวเลขที่อยู่ในตำแหน่งที่มาบ่อยที่สุดเมื่อเทียบสถิติ 3-4 งวดที่ผ่านมานะครับโดยลุงตั่นจะใช้ ผลลัพธ์ในตารางเป็นตัวเทียบนะครับซึ่งจะเน้นให้นะครับหรือว่าวงให้ครึ่งหนึ่งของจำนวนตัวเลขที่วางนะครับก็คือประมาณ5คู่เนาะ คู่แรกนะครับลุงตั่นมองไปที่แถวที่3ที่4เนาะเป็นคู่ ขวาเนาะ ลักษณะนี้นะครับก็คือ05นะครับต่อมาก็เป็นแถวที่1ที่2นะครับแถวที่1ที่2นี่เป็นคู่ ซ้ายเนาะเยื้องมา ตรงกลางลักษณะนี้นะครับก็คือ52นะครับ ต่อมาก็เป็นแถวที่2ที่3นะครับ เป็นคู่ตรงกลางนะครับ เป็นคู่ซ้ายเนาะเป็นคู่ซ้าย ขออภัยเนาะก็คือ58นะครับ แล้วก็ ต่อมานะครับเป็นแถวที่1ที่2นะครับเป็นคู่ ขวานะครับ เยื้องมาตรงกลางนะครับ ลักษณะนี้นะครับ ก็คือ 72 นะครับ อีกคู่หนึ่งนะครับ เป็นแถวที่ 2 ที่ 3 นะครับ เป็นคู่ซ้ายไปขวาเนาะ ลักษณะนี้เนาะ ก็คือ 87 นะครับ ก็ได้มาครบทั้ง 5 คู่นะครับ จาก 10 คู่นะครับ ตัวที่ลุงตั่นเน้นให้หรือว่าวงให้ ก็คือตัวที่มามากกว่า 1 ครั้งนะครับ เมื่อเทียบสถิติ 3-4 งวดที่ผ่านมาเนาะ แต่ทุกตัวที่ลุงวางไว้ให้มา 1 ครั้งนะครับ ทีนี้มาดูหลักร้อยเนาะ สำหรับท่านที่ลุ้น 3 ตัวก็สามารถนำไปใช้ได้นะครับ กรณีที่ชอบชุด 2 ตัวคู่ไหน ก็นำไปวางเป็นหลักร้อยลุ้น 3 ตัวได้นะครับ ซึ่งในแต่ละงวดเนาะ ลุงตั่นก็จะให้งวดละ 2 ตัวเนาะ งวดนี้ก็เช่นเดิมเนาะ ลุงตั่นให้อยู่ที่ 5 เนาะ 5 กับ 8 นะครับ เป็นหลักร้อยนะครับ พี่น้อง FC ก็มองเนาะ มองผลลัพธ์นะครับ แล้วก็กลุ่มตัวเลขที่ลุงตั่นวางไว้ให้ ถ้ามีความเห็นแตกต่างจากนี้นะครับ ก็สามารถจับชุดเพิ่มเติมได้ แต่ก็ให้ใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วย ที่ให้ไปก็เพื่อเป็นแนวทางในการตัดสินใจจากสูตรนะครับ ที่ได้รับชมกันเนาะ ผลลัพธ์งวดนี้ก็ถือว่าค่อนข้างห่างกันเนาะ มีความแตกต่างกันครับ หลังจากที่วางตัวเลขในตารางเรียบร้อยแล้วเนาะ ก็ไม่มีคู่ไหนนะครับ ที่จะจับคู่เบิ้ลวางให้กับพี่น้องได้รับชมได้เนาะ ก็ถือว่านานๆ เนาะ จะมีผลลัพธ์ออกมาในลักษณะนี้สักครั้งหนึ่งนะครับ อันนี้ก็แล้วแต่เนาะ ว่าจะตัวบวกแล้วได้ผลลัพธ์ออกมาแล้ว อันนี้ก็แล้วแต่นะครับ บางงวดก็อาจจะเหมือนกันนะครับ ก็มีโอกาสนะครับที่จะจับคู่เบิ้ลได้ ส่วนในรอบนี้เนาะ ก็ไม่มีตัวเลขคู่ไหนเนาะที่เป็นเบิ้ลนะครับ อันนี้ก็ถือว่านานๆ จะมีสักครั้งหนึ่งนะครับ ก็ลุ้นต่ออีกงวดก็แล้วกันนะครับ ท้ายนี้นะครับ ลุงตั่นก็ขอขอบคุณพี่น้อง FC ที่ติดตามลุงตั่นมาโดยตลอดเนาะ เหมือนเดิมนะครับ ลุงตั่นฝากกดไลค์กดแชร์ ถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆ ที่ลุงตั่นลงให้ได้รับชมกัน เจอกันใหม่คลิปต่อไป วันนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ สวัสดีครับ